อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง ขากลับผ่านเส้นเก่าเข้าเรื่องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เรากับพวกเพื่อนๆพี่ๆไปเจอกันมาเมื่อปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่วันนั้น เราได้นัดกันไว้ว่าจะออกทริปกันไปเที่ยวน้ำตกในจังหวัดหนึ่ง ซึ่งการขับรถไป ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไป จริงๆ มันก็ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ เพราะเป็นจังหวัดที่ติดกัน ประมาณ เจ็ดสิบ โลได้ ไปกันประมาณ สิบแปด คน เรานัดกับพวกเพื่อนๆ พี่น้องไว้ตอนเช้าประมาณ หก โมง เจอกันที่ปั๊มน้ำมัน และออกเดินทางเพื่อไปรับน้องอีกคนหนึ่ง ซึ่งบ้านอยู่ทางหลวงเส้นเก่า และเส้นทางนี้สามารถลัดไปอีกจังหวัดได้เร็ว ก็เลือกไปทางเส้นนั้นกัน โดยตอนเช้าๆ ทางบรรยากาศเส้นนั้น คือข้างทางมีทุ่งหญ้า ป่าไม้ต่างๆ ภูเขาเต็มไปหมดสองข้างทาง เป็น feel บรรยากาศแบบร่มรื่น ก็ขี่ไปรับน้องอะไรเสร็จ ก็ขับผ่านสะพานสีขาวที่สวย เอาจริงก็ไม่มีอะไร ตอนไปเที่ยวก็พากันเล่นน้ำตกปกติ สนุกสนาน พอช่วงประมาณเที่ยง ช่วงนั้นยังอยู่ที่น้ำตก แต่เรากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งขอแยกตัวกลับก่อน เพราะกลัวที่ว่าขากลับอาจจะมืด แต่ก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่กลับว่าให้รีบกลับไวๆล่ะ โดยส่วนทางขากลับ เราก็จะใช้ทางกลับเส้นเก่าเส้นเดิมกลับ โดยช่วงที่ขี่กลับก็ไม่ได้มีอะไรก็กลับถึงห้องปกติอย่างปลอดภัย นี่จะเป็นเรื่องของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งที่กลับมาทีหลัง ส่วนเพื่อนพี่น้องอีกกลุ่มที่เหลือก็ทยอยกลับตามกันมา ออกกันมาตอนบ่ายสอง เรื่องมันจะเกิดขึ้นที่กลุ่มเพื่อนๆพี่น้องกลุ่มนี้แหละ ระหว่างทางกลับจู่ๆมีรถรุ่นพี่คันหนึ่งเกิดมีปัญหาโซ่รถมอเตอร์ไซค์ขาด ทำให้เสียเวลาพากันหาร้านซ่อมกว่าจะหาเจอและซ่อมเสร็จก็ตกเย็นพอดี และด้วยที่ว่าต้องกลับไปส่งน้องที่บ้าน ที่ใช้เส้นเดิมคือเส้นทางหลวงเก่า ซึ่งมันก็เป็นทางลัด ก็พากันไปส่งน้อง และกลับทางเส้นนั้นกัน ก็ขับผ่านสะพานสีขาวที่เดิม ที่บอกว่ามันสวยตอนแรก ช่วงขับกันก็คือมืด ในขณะขับรถกลับ คนในกลุ่มจู่ๆแฟนของพี่กล้าที่มีเซนส์เห็นผีผู้หญิง ใส่เสื้อขาว ขี่คอพี่โดมที่ขณะกำลังขับรถ และทันใดนั้นเองผีผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดไปซ้อนท้ายรถ เพื่อนขอนามสมมุติว่าไอ้ต้น ซึ่งเป็นรูมเมทของเอง โดยที่พี่โดมที่โดนผีตัวนั้นขี่คอก็มีเซนส์เหมือนกัน ก็เห็นหลังจากที่มันโดดไปซ้อนท้ายรถไอ้ต้น โดยที่พี่โดมบอกลักษณะที่ผีตัวนั้น นั่งแบบหลังชนหลังกับไอ้ต้น ผมแบบคลุมหน้าที่เห็นได้ชัดอยู่ พี่โดมบอกว่าตอนขับอยู่หลังเองอ่ะคือหน้ามันยิ้มแบบแสยะเหมือนผีในธี่หยดเลย จนแบบว่าพี่โดมต้องขี่รถแซงไอ้ต้น และตัวไอ้ต้นเองเป็นคนไม่มีเซนส์บวกกับที่ว่าตอนขับรถเอง ก็ใส่หูฟังฟังเพลง และจนเหตุการณ์เริ่มแปลกขึ้นมา มีเพื่อนในกลุ่มขี่เหยียบทับศพหมาดำที่ภายหลังแฟนของพี่กล้าเอง บอกว่านั่นไม่ใช่ศพหมา แล้วก็มีรถเพื่อนอีกคันเกิดปัญหาเครื่องร้อนเกินไป หลังจากที่เดินทางกันมาทำให้ต้องหยุดรอเครื่องเย็นกัน และทางขากลับทางเส้นทางหลวงเก่า คือคนละ feel กับตอนเช้าเลย มันทำให้มีเสียงไฟและมืดมาก โดยระหว่างรีเครื่องยนต์หายร้อน พี่โดมเองก็เดินเข้าไปหาที่รถของไอ้ต้น ไปพึมพำอะไรสักอย่าง และปัดปัดเบาะรถ และบอกไอ้ต้นว่า ขับรถอย่างระมัดระวังด้วย ในภายหลังที่พี่โดมทำอย่างนั้น คือไล่ผีตัวนั้นออกจากรถไอ้ต้น และผีตัวนั้นก็โดนขับไล่ออกไป แต่ผีตัวนั้นก็รู้สึกโกรธแค้นมากๆ ที่ไล่ออก พอกำลังจะดีได้ไม่นาน เครื่องยนต์ของเพื่อนพร้อมเดินทางต่อ ไอ้ต้นก็พูดปะ ไปกัน ซึ่งเหมือนแบบพูดเชิญชวนสิ่งต่างๆอ่ะ และเขาผีตัวนั้นที่พี่โดมเพิ่งไล่ไป ก็เหมือนแบบมีแรงดึงดูดกลับมานั่งท้ายรถไอ้ต้นเหมือนเดิม ท้อเลย แต่ก็ขี่กันมาจนสุดเขตทางหลวงเก่า ที่ก่อนจะเข้าเมือง ผีตัวนั้นที่ซ้อนไอ้ต้นมาก็ไม่สามารถมาต่อได้ เหมือนแบบมีบาเรียกันไว้เงี้ย และพี่โดมก็บอกไอ้ต้นว่าพอถึงหอให้ไปบอกเจ้าที่ว่ากลับมาคนเดียวนะ ตอนที่มันบอกกับเจ้าที่ไป คือขนลุกไปทั้งตัว สรุปวันนั้นคือหลายเหตุการณ์มาก